สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาร้องเพลง ถ้าฉันเป็นเขา และผมจะใช้แค่4คอร์ด แล้วก็การตีจังหวะตีกีตาร์เนี่ย2แบบในเพลงนี้ครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เราไปฟังเพลงดูก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไง one two three มองดูแววตาเธอที่ล่องลอยเมื่อกี่คราวที่เจอเธอก็มีรอยน้ำตา ใจที่เธอต้องเจ็บเพราะรักเขาเรื่อยมา มันคงอ่อนล้าจนเธอแทบจะล้มลง ดูก็รู้ว่าเธอคงให้เขาทั้งใจ ไม่ว่าอะไรก็เต็มใจให้เขาทำ ฉันก็ทำได้เพียงแค่เตือนย้ำในใจ เจ็บช้ำแค่ไหนก็มีสิทธิ์ทำได้แค่มอง แต่เธอยังรักอยู่เรื่อยมาช้ำอยู่เรื่อยมา กับโลกที่เขาให้เธอแค่น้ำตา กับฉันที่เห็นเธอมีค่า รักเธอมากกว่า กับทำอะไรให้เธอไม่ได้เลย ถ้าหากว่าเปลี่ยนให้ฉันเป็นเขาคนที่ยืนข้างเธอ จะทำให้เธอได้เจอกับรักที่ไม่มีวันเสียใจ สลับให้คนที่คอยทำร้ายให้กลายเป็นคนไม่มีใคร ให้ฉันกลายเป็นคนที่รักเธอทั้งใจ ยิ่งต้องมองดูเธอเจ็บช้ำเท่าไร ยิ่งทำให้ใจฉันมันยิ่งทรมาน ในความเป็นจริงเธอไม่ เขาทั้งใจและมีแต่เขาที่มีสิทธิ์ได้ครอบครอง แต่เธอยังรักอยู่เรื่อยมาฉัน อยู่เรื่อยมา กับโลกที่เขาให้เธอแค่น้ำตา กับฉันที่เห็นเธอมีค่า รักเธอมากกว่า กับทำอะไรเธอไม่ได้เลย ถ้าหากว่าเปลี่ยนให้ฉันเป็นเขาคนที่อยู่ข้างเธอจะทำให้เธอได้เจอโอกาสที่ไม่มีวันเสียใจสลับให้คนที่คอยทำร้ายให้กลายเป็นคนไม่มีใครให้ฉัน เธอที่รักเธอทั้งใจ
จบแล้วครับ ทีนี้ผมจะมาบอกคอร์ดนะครับ คอร์ดที่ผมใช้ก็จะมีแค่4คอร์ดหลักๆคือคอร์ด G คอร์ดที่2ก็จะคือคอร์ด A คอร์ดที่3 F sharp minor และคอร์ดสุดท้ายก็จะเป็นคอร์ด B minor ส่วนการตีจังหวะ ก็จะมีอยู่2แบบ แบบที่1ก็จะเป็นท่อนแรกจะดีดแค่ คอร์ดละครั้ง อย่างเช่นคอร์ด G ก็จะดีดครั้งเดียว พอมาคอร์ด A ก็จะครั้งเดียว ส่วน การ ดีดจังหวะแบบที่2ก็ เราก็จะดีดแบบ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนเพลงที่ผมเล่นเมื่อกี้ก็ อาจจะตะกุกตะกักนิดหน่อย เพราะผมก็ เพิ่งฝึกซ้อมเนี่ยครับ ผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกัน เพิ่งเล่นกีตาร์ คอร์ด ปกติผมก็จะดีดประมาณเนี้ย และจังหวะสเต็ปการตีคอร์ดแบบนี้ผมก็ ศึกษาเอานะครับ ไอคอร์ดแบบนี้ ผมยังไม่เคยดีดเลยเพิ่งมาดีดครั้งแรกนะครับ ยังไงก็ เพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูนะครับ ส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ